หัวข้อที่ สี่สิบสอง การใส่ลิงก์รูปโปรไฟล์ไลน์คุณครูไว้ที่ไฟล์ home dot html นะครับ กลับมาที่ Apps Script เมื่อกี้นะครับ เลื่อนลงไปบรรทัดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ตรงนี้นะครับ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตรงนี้มันจะว่าลิงก์ใส่รูปโปรไฟล์ไลน์คุณครู คือลิงก์นี้นะครับ ให้คุณครูไปที่ Google Drive แล้วก็โฟลเดอร์ปพห้านะครับ จะมีรูปโปรไฟล์ไลน์ที่เราอัพขึ้นมาไว้ในโฟลเดอร์ปพห้าตรงนี้ที่เราทำการแชร์ไว้แล้วนะครับ ให้ทำการคลิกขวาที่ไฟล์รูป แล้วเลือกแชร์แล้วก็แชร์ ตรงนี้ต้องเป็นคำว่าทุกคนที่มีลิงก์นะครับ เลือกเป็นทุกคนที่มีลิงก์ แล้วก็กดคัดลอก คัดลอกลิงก์นะครับ จากนั้นกดเสร็จสิ้น กดเพิ่มเว็บเปล่าขึ้นมา แล้วก็กด คอนโทรล V วางลิงก์รูปลงไปนะครับ จากนั้นให้ทำการ Copy ไอ ดี ของรูปนะครับ ก็คือตั้งแต่เลขหนึ่งตรงนี้นะ หลัง d slash ตรงนี้นะครับ คุมไปจนถึงก่อน slash view ตรงนี้ อันนี้เราเรียกว่า ไอ ดี ของรูปเรา รูปโปรไฟล์ไลน์ของคุณครู คุมเสร็จให้คุณครูคลิกขวาในพื้นที่คุมเลือก Copy นะครับ จากนั้นกลับไปที่กด Enter ดูก่อนก็ได้นะว่ารูปเราตรงปกไหม นี่คือรูปโปรไฟล์เราสมมตินะครับ อันนี้เป็นรูปของลูกสาวผมเอง เอามาทดสอบก่อนเอาใหม่นะครับ Copy ไอ ดี รูปตั้งแต่หลัง d slash นะครับ ก็คือตั้งแต่เลขหนึ่ง มันจะขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งเสมอนะครับ ไปจนถึงก่อน slash view คือตรงนี้ เครื่องหมาย slash ไม่ต้องเอามานะครับ เอาแค่ช่วงที่อยู่ระหว่าง slash สองอันนี้ แล้วก็คลิกขวาเลือก copy จากนั้นก็ไปที่ Apps Script ตรงนี้ บรรทัดที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ให้คุณครูลบ ไอ ดี เดิมตัวนี้ออก ตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึง อาร์ ยู ตรงนี้ ระวังนะครับ เครื่องหมายฟันหนูให้คงไว้อยู่ คุมแค่ช่วงนี้เลขหนึ่งจนถึง อาร์ ยู กด delete ทิ้งไป จากนั้นกด คอนโทรล V เพื่อวาง ไอ ดี ตัวใหม่ที่เรา copy ไว้เมื่อกี้ลงไป แค่นี้ก็จะได้ลิงก์รูป Line Profile ที่จะแสดงหน้าเว็บขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นบรรทัดที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ Line ไอ ดี ตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น Line ไอ ดี ของคุณครู อันนี้เป็นเบอร์โทรของผมอยู่ เป็น Line ไอ ดี ของผมอยู่ คุณครูแก้นะครับ ให้เป็น Line ไอ ดี ของตนเองจากนั้นครับกด Save and Discard ตรงนี้นะโอเค